สำหรับคลิปนี้เรามาดู Mac mini 2024 ที่ Apple เพิ่งเปิดตัวมาใหม่กันค่ะสำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้อุปกรณ์นี้ของทาง Apple เรามาดูกันว่า Mac mini นี้น่าใช้ยังไงไปดูกันเลย Mac mini คือคอมพิวเตอร์ทรงพลังขนาดจิ๋วค่ะ โดย Mac mini รุ่นนี้นะคะ มีการปรับเปลี่ยนดีไซน์จากเดิมที่ไม่เคยปรับเปลี่ยนมาตั้งแต่รุ่นแรกเลย มีขนาดที่เล็กลงทำให้น้ำหนักเหลือเพียงแค่ 0.6 กิโล และขนาดเหลือเพียงแค่5คูณ5นิ้วเท่านั้นเองค่ะ รูปทรงจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเล็กกระทัดรัดกว่าเดิมเยอะเลยค่ะ มาดูเรื่องของพอร์ตกันบ้างต้องให้มาครบครันแน่นอนอยู่แล้วนะคะ ด้านหน้าจะมี USB Type C ถึง 2 พอร์ตเลยค่ะ แล้วก็จะมีช่องต่อหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรต่อมาด้านหลังจะมีพอร์ต LAN มี HDMI มี Thunderbolt 4 จำนวน 3 พอร์ตเลยค่ะ แต่หากเป็นตัวท็อปจะได้เป็น Thunderbolt 5 เลยค่ะ สามารถส่งไฟได้ไว 120 กิกะบิตต่อวินาทีเลยทีเดียว ตัว USB-A ช่องสี่เหลี่ยมๆ จากเดิมที่เคยมีมาให้ Mac ในรุ่นนี้จะไม่มีให้แล้วนะคะ ในอนาคตคงจะเป็นแค่ USB Type C เท่านั้นแล้วค่ะ หากใครจำเป็นต้องใช้อยู่ก็ต้องหาตัวแปลงมาต่ออีกทีนะคะ แล้วก็จะมีปุ่มเปิดปิดที่อยู่ด้านล่างที่กำลังเป็นกระแสดราม่าในตอนนี้เลย มาดูเรื่องของแรมกันบ้างค่ะ Mac ในรุ่นนี้จะไม่มีตัว8 GB แล้วนะคะ จะกลายเป็น 16 GB เป็นที่เรียบร้อย ในราคาที่พอๆกับรุ่นเดิมหรือถูกลงด้วยซ้ำ เรียกได้ว่าคุ้มกว่าเดิมและเป็นคอมที่น่าใช้แน่นอนค่ะ มาดูชิปด้านในกันบ้าง จะมีชิป M4 ชิป M4 Pro แล้วแต่เลือกได้เลยค่ะ ความแรงของชิป M4 ธรรมดาก็ถือว่าแรงแล้วนะคะ แต่ถ้าไปดูผลทดสอบเปรียบเทียบกับรุ่น Intel จะแรงกว่าเดิมถึง 20 เท่าเลยค่ะ ในราคาที่เริ่มต้นเพียง 29,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ และสำหรับใครที่อยากจะอัปเกรดแรมขึ้นไปอีกนะคะ ก็สามารถอัปเกรดแรมได้ถึง 32 GB เลยค่ะ ความจุก็สามารถเพิ่มได้ถึง2 เทราไบต์เลย หากใครที่อยากจะไปให้สุดก็ต้องเลือกเป็นตัวท็อปอย่าง M4 Pro ค่ะ ในราคาเริ่มต้นเพียง 49,900 บาท แต่สิ่งที่ได้มาก็คุ้มเช่นเดียวกันค่ะ อย่าง CPU จะได้เป็น 12 core และ GPU 16 core แรมเริ่มต้น 24 GB และความจุเริ่มต้น 512 GB สามารถอัปเกรดความจุได้มากถึง8 เทราไบต์เลยทีเดียวค่ะ ในราคาที่เพิ่มมาเท่าตัวจากชิป M4 นะคะ ถ้าเน้นในเรื่องของสเปคที่เร็วแรงและสามารถใช้งานได้นานหลายปี ตัว Mac mini นี้น่าจะตอบโจทย์ทุกคนค่ะ จริงๆ หากใครอยากลงทุนกับ Mac mini แล้ว เราสามารถต่อมอนิเตอร์ เมาส์ คีย์บอร์ดของ Third Party ได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องใช้ของ Apple เสมอไปค่ะ และนี่ก็เป็นข่าวเปิดตัว Mac mini ที่แจมสรุปมาให้ฟังคร่าวๆค่ะ ใครอยากให้แจมทำคลิปอะไรแนวไหนอีก คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย